สวัสดีครับพี่น้องนะครับทักทายพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เบิ่งแยงและก็ฮักแพงเขมกมลชัยนะครับ ตลอดมานะครับแล้วก็ตลอดไปพร้อมนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะเข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมนะครับทักทายพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนก็แล้วกันมื้อนี้อาจสิเว้าบ่ชัดเจน ใส่รีเทนเนอร์แขวมันล่ม <coughs> ตั้งแต่ดัดฟันมาก็บ่ค่อยได้ใส่นะครับ ไม่ค่อยได้ใส่เขาเขาสิฟันมันห่างก็เลยเอามาใส่ <laughs> เอามาใส่มันให้มันโยกกลับคืนครับพี่น้องนะครับฟันหน้ามันห่างออกนะครับมื้อนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเช่นเคยเช่นเดิมนะครับมานั่งเว้านั่งคุยกับพี่กับน้องคือเก่านะครับก็ทักทายกับพี่กับน้องแต่ว่าก็หลังจากที่มื้อนั้นลงคลิปที่ทางอู่เพิ่นส่งมาให้นะครับว่าเฮ็ดสีขาวแล้วนะครับข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็สิใช้สีขาววันเสาร์มื้อนี้อืมเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นสิใส่อิหยังเกาะระบบ วี ไอ พี ข้างในนะครับแล้วก็สิไปสิไปขึ้นระบบนำอาจารย์ช้างผมก็บ่ทันได้ไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปอยู่นะครับเบิ่งเพิ่นว่าสิไปหาอาจารย์ช้างวันจันทร์บ่ <laughs> ผมก็เว้าตามคลิปที่เพิ่นเว้ามาเนาะผมก็บ่ได้ไปเบิ่งไปเบิ่งรถมันไกลแหมพี่น้องนะครับจากจากตรงนี้ไปอำเภอปทุมรัตต์นี่ขับรถไปสองชั่วโมงไกลอยู่นะครับไกลอยู่เพราะว่าอู่เพิ่นอยู่อำเภอปทุมรัตต์นะครับก็เลยมานั่งเว้านั่งคุยกับพี่กับน้องนะครับก็ทีมงานน้องๆก็อยู่นี่ล่ะจริงๆมื้อนี้ว่าสิติด Wi-Fi ล่ะอืมคู่สายเพิ่นมาบ่ฮอดนะครับก็เลยติดต่อไปอีกอันใหม่นะครับช่วงนี้ก็นั่งเบิ่งหมู่เพิ่นออกงาน <laughs> ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นรถผู้นั้นโพสต์ออกงานผู้นี้โพสต์ออกงานนะครับก็เลยเอ้านะครับย้านน้องๆเพิ่นคิดหลายนะครับก็บ่อยากให้น้องๆเพิ่นคิดหลายดอกนะครับก็เลยเข้ามาโดมเข้ามาเพื่อที่ว่ามาหาเว้านั่งเว้านั่งคุยหาแนวทางกันล่ะแต่มื้อนี้ก็บ่ทันได้คุยดอกนะครับว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดช่วงที่เราบ่ทันมีงานนะครับแล้วก็ยังทั้งบ่มีงานนะครับแล้วก็ปกติก็สิไลฟ์สดไลฟ์สดคุมื้อนี้ก็เลยกลายเป็นแบบอืมไลฟ์สดแบบจักสิเล่นอิหยังพี่น้องเบิ่งเนาะนะครับเล่น คักหลายเร่งเกินไปหลายก็ย้านพี่น้องว่า อั่น บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเจ้าบ่นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ็ดหยังก็ติดติดขัดขัดไปเบิดนะครับ ก็เลยเทิงรถก็บ่แล้วพร้อม คันแม่นรถแล้วก็ยังสิได้พา อั่น น้องน้องทีมงานได้ออกงานอยู่นะครับ แต่ว่าก็เดือนนี้น่าสิแล้วครับผมนะครับ น่าจะเสร็จเดือนนี้นะครับ ก็หวังว่าหลังจากรถแล้วก็การออกการออกงานก็คงสิบ่มีปัญหาอิหยังนะครับ แต่ว่าก็การจ้างงงจ้างงานก็คงสิคิดว่าคงสิน้อยอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าการจัดงานก็เนาะบ้านเมืองเพิ่นนะครับ ผู้สำหรับผู้ที่จัดแล้วนะครับ ผู้ที่เพิ่นเตรียมการเตรียมงานไว้แล้วนะครับ มันก็สามารถจัดได้นะครับ แต่กับเจ้าภาพผู้ที่สิจัดใหม่นี่ ผมก็คิดว่ามันมันก็คงสิปีนี้ก็คงสิบ่บ่บ่หลายนะ เพราะว่าก็น่าสิอยู่ในช่วงไว้อาลัยให้กับ อ่า พันปีหลวงของเราครับ ก็เลย อืม ก็เลยก็เลยคิดหลายทางอยู่นั่นล่ะนะครับ ว่าคิดหาทางออกว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิให้น้องน้องอยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็สิพากันเฮ็ดคลิปอันนั้นเฮ็ดคลิปอันนี้ไปนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เพราะว่ารถแม่นรถแล้วมาแล้วเราก็บ่รู้ว่างานมันสิเพิ่มขึ้นอีกบ่ <laughs> เนื่องด้วยเนาะนะสถานการณ์บ้านเมืองเรานะครับ แต่ว่าปีก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกพร้อมแล้วนะครับก็อาจสิฝืดๆแหน่จักหน่อยนะครับฝืดๆแหน่จักหน่อยนะครับติดๆขัดๆแหน่จักหน่อยนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับมันนะครับ สู้อย่างเดียวพี่น้องนะครับ สู้เท่านั้นนะครับ ผมบ่ถอยแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าผมท้อผมถอยนี่น้องๆผู้เพิ่นมาฝากชีวิตอยู่นำนี่เขาเจ้าก็แฮ่งสิเมื่อยแฮ่งสิถอดใจเด้อพี่น้องนะครับ ผมนี่ผมไม่สามารถที่จะถอยได้นะครับ สู้อย่างเดียว <laughs> มานั่งเว้านั่งคุยกับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ก็น่าจะเดือนนี้นะครับรถเสร็จนะครับ น่าจะเดือนนี้ล่ะ เพราะว่าอานัทอู่อานัทนะครับทั้งด้านเจ้าของอู่เพิ่นนะครับจารย์อานัทนะครับ วันที่สิบห้าแน่นอนเพิ่นว่านะ <laughs> ตอนนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับ เบิ่งว่าวันที่สิบห้าเราสิแล้วบ่นะครับก็ติดตามกันพี่น้องนะครับ จริงๆก็มันก็โดนแล้วล่ะนะครับ ที่แรกก็บ่คิดว่าสิได้เป็นงานเร่งดอกก็คิดว่างานเฮ็ดเรื่อยๆเพราะว่าก็บ่คิดว่าสิเร่งเพิ่นเอาไปเอามามันน่ะมันเรื่อยๆมันจะยืดโพดว่าทีนี้ <laughs> มันสิบ่ทันงานก็เลยได้กลายเป็นงานเร่งนะครับ ผมก็บ่ได้มักดอกงานเร่งๆเฮ็ดเร่งๆเพราะว่าอะไรก็ช่างที่ทำเป็นงานเร่งๆงานด่วนๆมันสิออกมาบ่ค่อยดีบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับก็คือว่าล่ะเราก็ลงทุนไปเนาะพี่น้องเราก็อยากได้แนวมันดีนะครับอยากได้แนวมันดีเพราะว่าช่วงแรกๆก็บ่ได้ไปเร่งไปคุมอิหยังเพิ่นนะครับ แต่ว่าหลังๆมาก็ก็ได้เริ่มเร่งเริ่มคุมเพิ่นนะครับก็มื้อแลง ค่ำคืนนี้นะครับ อาจจะมีน้องๆมาเล่นนำนะครับ พี่น้องนะครับก็ ให้พี่น้องทายเอานั่นล่ะนะครับ ติดตามเอานั่นล่ะว่าสิเป็นผู้ใดมานะครับค่ำคืนนี้นะครับ อาจจะมีน้องๆศิลปินน้องๆหมอลำนะครับ มาเล่นนำนะครับบ่สองกับสามคนนี่ล่ะนะครับก็ให้พี่น้องลองทายลองเดาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นไผนะครับค่ำคืนนี้นะครับ อาจจะมีน้องๆศิลปินหมอลำนะครับ มาเข้าไลฟ์สดมานั่งไลฟ์สดนั่งเล่นนั่งคุยกันเล่นอยู่ในนี่ล่ะนะครับ คือจั่งไลฟ์คุมื้อนั่นล่ะนะครับไลฟ์ทุกวันนะครับของผมคุมื้ออันคุณภาพมันอาจจะมาตรฐานอาจจะลดลงนะครับ เพราะว่า <laughs> เราบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดไปในแนวทางใดดีนะครับ ศิลปินทีมงานเราก็มีกันอยู่ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าก็พยายามอยู่นะครับที่เดี๋ยวสิพาน้องๆพากันเฮ็ดหนังสั้นออกมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ หนังแนว เขาเอิ้นอิหยังอะ แนวบ่ซีเรียสนะครับก็ฝากพี่น้องแหน่ก็แล้วกันเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับจักเรื่องจักตอนอยู่นะครับเฮ็ดเป็นหนังสั้นเฮ็ดเป็นคลิปสั้นถ้าบ่ทันมีงานรถแห่ออกนะครับก็เจ้าภาพเราก็มีแล้วล่ะพี่น้องนะครับ พูดไปถึงเรื่องรถแห่นะครับ เจ้าภาพเราก็มีแล้วงานเราก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอรถนะครับ รอรถอยู่นะครับ เจ้าภาพมีแล้วนะครับ งานมีแล้วนะครับ รอรถอยู่แต่ก็แต่มันก็ก็บ่ทันหลายดอก แต่ว่าก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าที่แรกน่ะพอคิดว่ารถแล้วอาจจะมีงานหลายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มบ่มั่นใจแล้วว่างานมันสิเพิ่มขึ้นบ่ <laughs> เพราะก็บ่มั่นใจว่าเจ้าภาพเพิ่นสิพากันจัดงานเพิ่มขึ้นบ่นะครับ เอานะครับ ปีหน้ามันคงสิดีกว่านี้ผมว่าพี่น้องนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องแหน่ก็แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ของเรานะครับ ฝากพี่น้องฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแหน่ก็แล้วกันนะครับ มีการมีงานนะครับ อย่าลืมเอิ้นใช้เอิ้นหานะครับ โทรหาเขมกมลชัยได้ครับมานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ หรือว่าสิเป็น add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเว้าบ่ถ่องเลยพี่น้องเว้าบ่ชัดนะครับใส่เรียน <laughs> นั่นแหละพี่น้องนะครับค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้องลองทายเบิ่งว่าสิเป็นไผให้พี่น้องเดา ให้พี่น้องเดาว่าสิเป็นไผนะครับ ก็อาจจะมานั่งเล่นนั่งคุยกันเรื่อยๆนะครับ อาจจะบ่ได้อิหยังมากมายเพราะว่ามือกลองเราก็บ่อยู่มือกลองมือเกี่ยวข้าว <laughs> ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็อยู่กันบ่ครบนะครับก็ขาดไปผู้หนึ่งนะครับ ขาดมือกลองไปนะครับกับมือเกี่ยวข้าวว่าสิกลับมาพุ่นละวันที่หกที่เจ็ดพุ่นละนะครับ ให้มันครบเพิ่นไว้อาลัยสิบห้ามื้อซะก่อนเด้ออ้ายผมจั่งสิกลับมาเพิ่นว่านะครับอ้าวนะครับเอาฝากพี่น้องแหน่ก็แล้วกันนะครับ ความฮักความแพงนะครับ เบิ่งแยงแบ่งปันนะครับฮักแพงบักหลาไปโดนๆนะเด้อนี่บักหลานี่ <laughs> ทีมงานรถแห่เจริญศิลป์นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องฝากไว้กับพ่อกับแม่ของเฮานะครับพี่ๆน้องๆของเฮานะครับทีมงานเจ้าภาพนะครับ ก็ หมายเลขโทรศัพท์ก็ตามที่บอกไปหั่นละนะครับเอาจังพอคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้นะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเรื่องการเรื่องงานนะครับมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับว่าช่วงนี้ นะครับเฮาสิไปในแนวทางใดนะครับมันก็ยังไปฝืดๆอยู่นะครับ พอกันไลฟ์ต่อไปคลิปต่อไปเด้อนะครับเฮาก็สิไลฟ์เล่นทุกมื้อนั่นล่ะมื้อ อ่าสองทุ่มเป็นต้นไป นะครับเฮาก็สิเริ่มเริ่มไลฟ์สองทุ่มทุกๆมื้อนั่นล่ะนะครับฝากพี่น้องติดตามเนี่ยก็แล้วกัน ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ